โอเคค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะครูเอกกำลังทำการพัน ไม้กลองนะคะตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ คือ Stick Rap นะคะ เป็น ที่พันไม้กลองนะคะ พันแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ จะติดมือ นะคะตีข้างหน้าได้ ติ้วติ้วติ้ว <laughs> นะคะ ลักษณะการพันคล้ายๆกับการพันด้ามไม้เทนนิสหรือไม้แบตนะคะ ค่ะ เหนียวติดมือใช้ง่าย ทนทานนะคะ
ไม่สวยเอาไหม
ถ่ายไปแล้วค่ะ ไม่เป็นไร <laughs> โอเคนะคะ ยังไงมาดูสินค้ากันได้ที่บ้านเบิกบาน แสงหายนะคะ เรามีสินค้าให้เลือกมากมายเลย ไม้กลองมีหลายแบบด้วยนะคะ แป้นซ้อมกลองก็มี นะคะสำหรับมือกลอง ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เงียบค่ะเงียบ <laughs> เรียบร้อย นะคะ บ๊ายบาย
ไม่สวยเลยไม่ชำนาญดี
อ้าว